เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบสามนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ศบคแถลงนะคะพบการติดเชื้อรายใหม่ในวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบห้ารายค่ะซึ่งเป็นการติดในประเทศถึงหนึ่งร้อยสามสิบสี่ราย นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินค่ะโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือศบคได้มีการแถลงข่าวต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่วันนี้เพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบห้ารายค่ะโดยแบ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศหนึ่งร้อยสามสิบสี่รายติดเชื้อในแรงงานต่างด้าวสิบเอ็ดรายและติดเชื้อจากการเดินทางมาจากต่างประเทศและเข้าสถานกักกันสิบรายค่ะรวมผู้ติดเชื้อ หกพันสี่ร้อยสี่สิบ รายสำหรับผู้ที่หายป่วยแล้วเพิ่มอีกสี่รายนะคะรวมหายป่วยเป็น สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ รายค่ะเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรายรวมเป็นหกสิบเอ็ดรายแล้วโดยผู้เสียชีวิตนะคะเป็นชายวัย สี่สิบห้า ปีค่ะซึ่งมีโรคประจำตัวสองโรคนั่นคือโรคหัวใจและโรคเบาหวานค่ะเนื่องจากว่าไม่ได้รักษาโรคประจำตัวอย่างต่อเนื่องด้วยและก็มีอาการหยุดหายใจระหว่างทางโดยผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ตอนนี้นะคะจะมีทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า รายค่ะ ทางนี้ผู้ติดเชื้อในประเทศหนึ่งร้อยสามสิบสี่รายนะคะมีสิบสองรายที่เชื่อมโยงกับจังหวัดสมุทรสาครเชื่อมโยงการติดเชื้อที่สมุทรสาครเนี่ยสองรายนะคะเชื่อมโยงการติดเชื้อที่ระยองสิบเจ็ดรายมีการสัมผัสบุคคลที่ป่วยและอยู่ในสถานที่สุ่มเสี่ยงรวมขณะนี้นะคะมีสี่สิบห้าจังหวัดแล้วที่มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ขณะที่หมอสุกิจเผยผลตรวจโควิดของเจ้าหน้าที่รัฐสภานะคะยี่สิบเก้าคนค่ะไม่ติดเชื้อยี่สิบแปดคนส่วนอีกหนึ่งคนนั้นต้องส่งผลตรวจซ้ำ นายแพทย์สุกิจอัตโถประกรณ์ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะพร้อมกับเจ้าหน้าที่สำนักการแพทย์ประจำรัฐสภาได้แถลงถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า หลังผู้ติดเชื้อเข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมาธิการศึกษาผลกระทบคาสิโนออนไลน์นะคะที่มาจากต่างประเทศที่รัฐสภาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะโดยบอกว่าได้ให้ผู้เกี่ยวข้องกับการประชุมในวันดังกล่าว ยี่สิบเก้า คนนะคะที่คาดว่ามีความเสี่ยงสูงไปโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล ยี่สิบสี่ คนไม่พบเชื้อค่ะส่วนอีกห้าคนตรวจที่โรงพยาบาล World Medical Center นะคะผลปรากฏว่า สี่ คนก็ไม่พบเชื้อแต่อีกหนึ่งคนค่ะยังสรุปผลไม่ได้ซึ่งไม่ได้หมายความว่าติดเชื้อนะคะแต่ต้องส่งตรวจเพิ่มเติมที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ตรวจอีกครั้งค่ะก็จะทราบผลภายในหนึ่งวันนี้ซึ่งก็ยอมรับนะคะว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นบทเรียนที่รัฐสภาต้องแก้ไขเพราะแม้จะวางมาตรการเข้มทางการวัดอุณหภูมิการใส่หน้ากากอนามัยแต่ก็ไม่สามารถคัดกรองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะจึงต้องทบทวนโดยเฉพาะเรื่องการเว้นระยะห่างในห้องประชุมกรรมาธิการที่มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะนายแพทย์สุกิจบอกว่ารัฐสภาตอนนี้ยังไม่ได้มีกำหนดที่จะบิ๊กคลีนนิ่งใหญ่นะคะแต่สั่งการเจ้าหน้าที่ให้ทำความสะอาดในจุดเสี่ยงไปแล้วค่ะ ปิดท้ายกันที่ศาลแพ่งค่ะเลื่อนฟังคำพิพากษาคดียึดทรัพย์นะคะจากกรณีคดีเงินทอนวัดค่ะโดยเป็นของอดีตพระพรหมดิลกเลื่อนไปเป็นวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลแพ่งรัชดาค่ะนัดอ่านคำพิพากษาคดียึดทรัพย์อดีตพระพรหมดิลกเจ้าอาวาสวัดสามพระยาซึ่งถูกกล่าวหานะคะว่าทุจริตงบอุดหนุนการศึกษาพระปริยธรรมแผนกสามัญศึกษานำเงินห้าล้านบาทไปใช้จ่ายในการก่อสร้างอาคารร่มธรรมและอาคารที่พักสงฆ์วัดสามพระยาค่ะซึ่งภายในวัดนะคะไม่ได้มีโรงเรียนปริยธรรมจริงในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาซึ่งมาถึงเวลานัดหมายค่ะนายอนบบุญสว่างทนายความก็เป็นตัวแทนของจำเลยไปฟังคำพิพากษาโดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีก่อนให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะบอกว่าศาลแพ่งได้เลื่อนนัดอ่านคำพิพากษาในคดีนี้ออกไปนะคะเป็นวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้ค่ะโดยศาลให้เหตุผลว่าเนื่องจากยังทำคำพิพากษาไม่เสร็จขณะเดียวกันในเดือนมีนาคมนะคะมีการนัดฟังคำพิพากษาอีกคดีด้วยจะเป็นคดีความผิดฐานสนับสนุนเจ้าพนักงานหรือนายพนมสอนศิลป์อดีตผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมการกระทำผิดกรณีทุจริตงบอุดหนุนโรงเรียนพระปริยธรรมที่เกี่ยวข้องกับคดียึดทรัพย์และคดีฟอกเงินที่ศาลอุทธรณ์เพิ่งพิพากษายกฟ้องไปค่ะซึ่งในศาลชั้นต้นนะคะพิพากษาความผิดคือลงโทษจำคุกไปหนึ่งปีปรับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก่อนลดโทษหนึ่งในสามเหลือโทษจำคุกแปดเดือนปรับ แปดพัน บาทค่ะรอลงอาญาไว้หนึ่งปีเนื่องจากเป็นผู้มีบทบาทในการส่งเสริมพระพุทธศาสนานะคะและได้รับพระราชทานสมณศักดิ์แต่อย่างไรก็ตามส่วนตัวไม่มั่นใจนะคะว่าเดือนมีนาคมปีหน้าศาลจะนัดฟังคำพิพากษาอีกหรือไม่เนื่องจากว่าช่วงนี้มีสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดอยู่ค่ะ จบการเสนอข่าว สิบสามนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.